สื่อเกาหลียกให้ลิซ่าเป็นควีนแห่ง BLACKPI ยินดีอัลบั้มเดี่ยวเปิดตัว LALISA ทะลุ แปดร้อย ล้านการสตรีมบน Spotify เป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรกคนเดียวในประวัติศาสตร์คนใหม่ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาส่องความสำเร็จของสาวลิซ่าลลิษา มโนบาลสาวน้อยคนไทย หนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ศิลปินชื่อดังระดับโลก ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะ กับซิงเกิลเพลง LALISA ที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ สิบ กันยายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ด้วยจำนวนการดูที่สูงสุด เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้ง โดยสถิตินี้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือ Guinness World Record สองพันยี่สิบสอง ทาง Guinness Book มีการประกาศและบันทึกชื่อลิซ่าเป็นศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวสูงสุดบน YouTube ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก และยอดการรับชมมากกว่า เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้งกับซิงเกิลเพลง LALISA ล่าสุดค่ะทางลิซ่าสร้างประวัติศาสตร์คว้ารางวัล Best K-pop บนเวทีงานประกาศรางวัล ที เอ็ม วี Video Music Awards ได้สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นศิลปิน K-pop คนแรกที่คว้ารางวัลนี้มาได้ค่ะกับเพลง LALISA พาดหัวข่าวก่อนหน้านี้นะคะ ทางสื่อ Topstarnews ได้พาดหัวว่า New iTunes Record ลิซ่าแห่ง BLACKPINK เพลง LALISA iTunes ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งใน หนึ่งร้อยสอง ประเทศ พลังอันทรงพลัง ลิซ่า BLACKPINK อวดพลังดนตรีอันท่วมท้นของเธอ ด้วยการสร้างสถิติใหม่ทุกวัน ล่าสุด Topstarnews ลงข่าวพาดหัวว่า ขอแสดงความยินดีกับควีนลิซ่า ลิซ่า BLACKPINK อัลบั้มเดี่ยวเปิดตัว LALISA ทะลุ แปดร้อย ล้านการสตรีมบน Spotify ศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรก คนเดียวในประวัติศาสตร์คนใหม่ สร้างสถิติใหม่อีกครั้งบน Spotify แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ตามบันทึก Spotify เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่น อัลบั้มเดี่ยวของ ลิซ่า BLACKPINK มีชื่อว่า LALISA มียอดสตรีมบน Spotify เกิน แปดร้อย ล้านครั้ง อัลบั้มเดี่ยวของ ลิซ่า BLACKPINK นะคะ ได้กลายเป็นอัลบั้มเดี่ยวของศิลปิน K-pop อัลบั้มเดี่ยวและอัลบั้มแรกที่มียอดสตรีมบน Spotify ถึง แปดร้อย ล้านครั้ง ทั้งนี้ค่ะในเนื้อหาสื่อเกาหลียังได้เขียนข่าว ผลงานกลุ่มสถิติที่น่าประทับใจ อัลบั้ม Born Pink BLACKPINK ค่ะได้ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งใน ยู เค Official Chart และ Billboard สองร้อย ยังได้รับรางวัลศิลปินหญิงชาวเอเชียคนแรกที่สามารถกวาดชาร์ตโลกในเวลาเดียวกัน ทั้งยังมีพรีออเดอร์ขายมากกว่า สอง ล้านชุดค่ะ ยังรวมไปถึงการส่งไปยังสหรัฐอเมริกาเหนือและยุโรปในเวลาเพียงครึ่งวันเท่านั้น ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่ากับการประสบความสำเร็จที่น่าประทับใจในครั้งนี้ด้วยนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ